ไม่จะรอมันรู้ปะ
Thirty seconds left.
For what is a man? What has he got? If not himself.
เพลงไม่พอเลยอ่ะเปลี่ยนเพลง
ยิงอะไรอ่ะ
สแกนไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Spike down B.
ไม่คือจะเดินติดทำไมอ่ะมึงอ่ะมึงจะเดินติดทำไมอ่ะ
ไม่ติดเลยไออันนี้กูพูดร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ติดเลย มึงอ่ะ มึงกับกูไม่ได้ยินเสียง The ไปดูโฮมึงก็วิ่งหนีกับกูไอ้สัตว์พี่เกิดติดไม่ติด
ติดจริงติดจริงเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเดินติดกูนะเพื่อน
ไม่ติดอ่ะโอ้โหมั่วมั่วตัวใช่ไหม
Focusing.
คือเขาไม่ดูเฮี้ยเลยอะเจ็ดกูไอ้เฮี้ยไม่
ได้ครับได้ได้เรียนไปล่างไปเรียน
เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวยิงว้าวแล้วหนึ่งว้าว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 อีกแล้วว้าวอีกแล้ว อุ้ยลักกี้ใช่ไหม
ตียิง
อุ้ย
มึงยิงโดนได้ไงวะ
เออไทยตาย ไม่ได้สาบแช่งแต่รู้ชะตากรรม
Down and out.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
กูไม่มีฮิวคริสโตเฟอร์
แพนก่อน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 ไอจีเอลเข้าไปแล้ว
พี่ทั้งอยู่ทั้ง
เร็วๆได้ตัวนึงแล้วเอาสักตัวเอาสักตัว
ยิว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 
ประตูปิดไอ้เหี้ย
ไปเลยข้าง
ด่าใครประตูปิด
ไม่กูบอกประตูปิด
ๆประตูปิดโอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีใครออกมาให้กูยิงหรอก
นี่ไง
ฉันน้ำแข็งอยู่ พาเข้ามาระเบิดเอา
สมภพสมภพสมภพ
เอ๊ะร้อยหนึ่งไอ้เหี้ยกูฟันไปสอง
กูทำเหี้ยอะไร
ร้อยไม่ตาย
กูฟันไปสองทีร้อยหนึ่งกูปืนหมด
โอ้ยปืนหมดมึงเอาไปทำอะไรปืนอะ
อะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ยมึงจะร้องอะไรกูยังยิงอย่างดีไอ้สัส
ยิงยิงอย่างดีเออใช่เมื่อกี้มึงควรตายไงไอ้เหี้ย แล้วกูยิงกูตายมึงก็ตายไง
ไม่เท่ากู ดูกูเพื่อน
เอฟเอฟสวยว่ะเอฟเท่ว่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมันใครมันโยนน้ำแข็งวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกันเว้ยไม่รู้เหมือนกันฝั่งนู้นแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยขาหนืดเลย ไอ้เหี้ยนี่แอบทำอะไรอ่ะทำไมไม่ยิง
ยิงเพราะกูโดนเลือดนะมึงเห็นไหมนะ
โอ้ยโอพีตึม
Last player standing.
เคเจโลโอ้ยที่ร้อยสี่
เอฟเอฟแอฟเอฟมา
สิ่งที่ทำคือสิ่งที่ทำคือไม่เอาไม่เอาอย่ายิงอย่ายิง
มึง มีแฟนมันดีปะวะอยากรู้วะ
อีแฟร์เหรอไม่ดีหรอก
มีแฟนนี่มีแฟนมีแฟนมันดีป่ะเอฟ ไม่ได้สัมผัสประสบการณ์มีแฟนหลายปีแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ได้สัมผัสหรอก
อะไรนาย
การมีแฟนมันมีมันดีป่ะวะเพื่อน
มันก็ดี
แล้วสำหรับมึงนี่มันตอนเนี้ยมันดีไหมหรือว่าเฮีย
เอออยาก ดับเบิลยู ที เอฟ มากกว่า
ดับเบิลยู จี เอฟ
What the fuck อะ
อ๋อ
คือข้าไม่ชอบอะข้ารู้ข้าแบบ introvert อะข้ารู้สึกแบบมีการเป็นแฟนมันแบบยึดติดเกินอะ
เป็นคนเฮี้ยก็บอกตรงๆอะเป็นคนเฮี้ย
เอาง่ายคือกูอยากมีเมียหลายคนไอ้จบไหมไอ้เออกูเฮี้ยเองนี่แหละเป็นอะไรเฮี้ยเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพบใจเย็นนี่เยอะเข้ามาเข้ามาที่เข้า รีบ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
Ten seconds left.
กูจะทำยังไง
เอฟเอฟแพนก่อนมึงมี spike เอฟเอฟแพนก่อนเอฟแพนก่อนเอฟเอฟ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
Defenders
ไม่รู้กูนึกว่าไอ้
เออ
ตัวนี้ เฮ้ยมืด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  สองตัวสองตัวสองตัวอุ้ยสามตัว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 
เฮ้ยเข้าไปกันดีๆดิ
ผมว่าเอฟผมว่า
แล้วไม่สนหรอก
ไอ้โบไอ้โบไอ้โบ
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
Spike planted. My ult's ready.
Nightmare's over.
One enemy remaining.
พี่ที่เปล่าวะเอาหลัง ไม่
โอ้โหอีกแล้ว ยิงก็อยู่ตั้งเยอะยิงกู
Spike planted.
Turret destroyed. Enemy spotted B.
ตายตายตาย
แล้วเพื่อนกูแล้วเพื่อนกูเจาะเจาะหินเจาะหิน กระสุนจะหมดแล้ว
โอ้โหหมดแล้วมั้ง
นี่นี่นี่
Last play.
มาแล้ว
Last player standing.
ขวาอันติ
Spike planted.
โอ้โห มีพลังไงวะ เอฟเอา waterfall ก่อนเลย อุ้ยมันฮิวอ่ะเอฟอีกนัดอีกนัดอีกนัดใจเย็นใจเย็นเอฟยิงได้กูให้ห้าสิบ
มึงห้าสิบเลย
หัวไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้โลโลโล
ไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีเดี๋ยวเพื่อนวิ่งหนี
Player standing.
สวย
วิ่งหนีเอาอะไรเลยเดี๋ยว
Let's go Let's go Let's go
มันวิ่งมึงยิงมันอยู่ไอ้นั่นมันวิ่งหนีไปแล้วเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้ผมเนี่ย
ไอ้ คือมึงฟังกูนะเราต้องเล่นเป็นกันเป็นทีมเว้ย
มันไม่ไหนอะเอาเพื่อนหลับไปแล้ว
เอออยู่สิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอฟมันไปหลังกล่องนี้เว้ยชื่อกูดิ เฮ้ย ยิงฮ่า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  โอ้ยเฮ้ยไอเอฟไปช่วยเลย
ใครวะเหลือใครอ่ะเหลือเดียวไว้ใจได้ไหม
เรื่องเฮียอะไรเลือดมันเหลือน้อยกว่ากระสุนอีก
มันหลอกมันหลอก เอฟเอฟเอลดี
ไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
เดี๋ยวเดี๋ยว สวย my friend and friend
เฮ้ยเฮ้ย